สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cats ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปลุยกับซอมบี้นะครับ ด่านซอมบี้ทั้ง 3 จักรวรรดิเลยนะ ใช่แล้วเราก็เบื่อกับการเก็บสมบัตินะครับ แต่ยังไงเราก็ยังต้องตามเก็บสมบัติกันต่อนะ แต่ว่าวันนี้เราจะ ไป จัดการซอมบี้แล้วกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เจอ มอนเก่าๆแล้วเรารู้สึกว่า เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะ มา เฮ้ยแต่วันนี้เราได้ คูปองสีทองหนึ่งอันนะครับ สุ่มกาชาปองได้ เดี๋ยวมาสุ่มกันดูซิว่าเราจะได้ Uber หรือเปล่านะ หรือเราจะได้แมวใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสุ่มกาชาปองธรรมดาก็ได้อะไรไปก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> กาชาแมว rare เฮ้ย Uber rare เพิ่มอัตรา drop เวลาจำกัด Uber rare เพิ่มอัตรา drop ครับ 7% อันนี้คือเพิ่มอัตรา drop แล้วใช่ไหม เพราะว่าปกตินี่คือ 5 ใช่ไหม 5% แมว baby แมว baby ซอเสือกลัน ต่างกันแค่นี้นะ อ่ะ มาเอดะเคจิ เมกิโดล่าเฮ้ยตัวนี้เท่เหมือนกันนะ เฮ้ย Uber เยอะมากอะ แล้วไดนาไมต์อันนี้มีอะไรเนี่ย เครื่องจักรแมวแมวน้ำแข็ง เมื่อกี้เห็นแมว baby แบบๆมันมี2อันเลยเหรอ Uber super rare มี 5% ครับ unit อะไรเนี่ย เฮ้ย มีตำนาน rare ด้วยครับอันนี้ สุ่มอันไหนดีอะ แต่ผมว่าอันแรกที่ดีนะ แล้วก็อันแรกนี่มีโอกาส drop ตั้ง 7% เลยนะ อันนี้เครื่องจักรแมว แต่อันเนี้ยมัน 7% นะทุกคน มันมีโอกาสได้เยอะกว่าไง แหมแต่เรามีแค่1คูปองนะ มันจะได้ก็ ดวงเกินไปแล้วแหละนะ 7% เห็นปะ อันนี้มัน 5% อยู่ตรงไหนอะ ยี่ 5% เองเห็นปะ แต่มีโอกาสได้แล 0.3 เลยนะ เอาไงดีวะ เอานี้แล้วกันนะครับ กดไปละ อาจจะได้แมวใหม่ก็ได้ ไม่ใหม่แล้วล่ะ <laughs> แมววงล้อนะครับ รู้สึกว่าจะพัฒนาเป็นอะไรนะแมว เราพัฒนาตัวนี้ไปหรือยังอะ ช่างมันครับทุกคนไม่เป็นไร ก็ถือว่าวันนี้เรายังไม่มีดวงนะ เดี๋ยววันต่อไปอาจจะมีดวงก็ได้นะครับ ก็มาดูทัพแมวของเรากันหน่อยนะ อัปเกรดอะไรดีอะมีตั้ง <laughs> เพิ่งเห็นว่ามีตั้ง2 ล้านกว่านะครับ ระยะชาร์จ อัพชาร์จไม่ได้ชาร์จไวขึ้น พอไม่อัพละ ไปสู้กับซอมบี้ดีกว่า ว่าแต่ด่านซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้วตุรกีนะครับ หลังจากที่เรากลัวซอมบี้มานานนะ มา เราคิดว่าเราไหวนะครับ แต่จริงๆเราควรส่งแมวที่มันเดินไวไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวมันดำดินแล้วมันจะได้โผล่ใกล้ๆนะครับ ไม่ได้โผล่มาไกลมันจะได้โผล่มาใกล้ๆกับตรงที่มันมุดนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันโผล่มาตรงป้อมนี่ตายเลยนะเรานะ เดี๋ยวรอมันโผล่ก่อนแล้วเราก็จะส่งแมวโจมตีแรงๆไปนะครับ ตอนนี้ไอ้สล็อตจัดแมว3อันผมจัดไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ แต่ว่ายังมีแมวพื้นฐานที่ผมใช้ประจำอยู่นะ ส่วนจะชนะหรือไม่ชนะนั้นก็แล้วแต่ดวงแต่ผมคิดว่าน่าจะชนะ ไปเลยเคียวสกานานาโกะนะครับ ก็เดี๋ยวรอเก็บค่าประสบการณ์แป๊บหนึ่งเราก็จะได้อัปเกรดน้องให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะ เอาง่ายๆอ่ะถ้าทุกตัวเลเวล 20 พูดง่ายๆคือตันนะมันก็จะดีมากๆเลยนะครับ โจมตีจะได้แรงหน่อยนะ จากที่หลายๆคนบอกมาชัยชนะ เห็นป่ะได้อาหารกระป๋องทั้ง10กระป๋องเนี่ยรู้อย่างนี้นะ <laughs> มาตามเก็บดีกว่านะครับ จะได้มีแมวเก่งๆไว้ใช้งานตอนที่เราสุ่มกระชับปองสีทองนะ เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ เหมือนจะไม่ได้แต่ว่าก็ได้แรมานะครับ แต่ว่าไม่ได้อูเบอร์มา ก็ดีแล้วล่ะที่ได้มานะครับ ลุยกันต่อไป ไอ้ด่านนี้มีกระทิงแดงด้วย <laughs> กระทิงแดง เอ้ยไม่ใช่มันแรดนี่หว่า กระทิงแดงมันต้องสองเขาอันนี้มันมีนอ ไปเลยเคียวซากะจัดการเลยลูก หนูตัวเดียวก็ชนะแล้วมั้งด่านนี้ นาซ่านะครับ อ๋อผมรู้ละ ผมลืมไปว่าผมจะมาสู้กับซอมบี้ใช่ไหมดันกด ผู้สร้างจักรวรรดิที่2อ๋อเก็บแต้มครบแล้ว ในจักรวรรดิที่2นะครับ <laughs> อ้าวแล้วแบบนี้ผมเก็บครบแล้วใช่ไหม งั้นผมก็มาเล่นด่านนี่ไงอ๋อโอเคครับจากวัดที่1ที่2ที่3เสร็จเรียบร้อยงั้น เราก็ ไปที่ด่านนี้ก่อนนะ มาเก็บด่านซอมบี้กันเช่นเคยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เก็บสมบัติกันครบทุกด่านแล้วนะในจักรวรรดิที่1ถึง3นะครับ บ่นว่าเบื่อลืมไปว่าตัวเองเล่นไปจะแบบว่า <laughs> หมดทุกอันแล้วนะมาเก็บซอมบี้ครับที่ด่านจักรวรรดิที่1นะครับ อยู่ตรงไหนอะระบาดอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่阿拉สก้าโอ้ ด่านยากด้วยนะ แต่ว่าแมวเราน่าจะไหวอยู่นะครับ อ๋อด่านนี้จำได้ เดี๋ยวเราเก็บแต้มนะเก็บเงินให้ จนกว่าจะเรียกหา อูเบอร์หรือไม่ก็ตำนานแรได้นะครับ แต่มันเก็บไวมากเลยนะอ๋อลืมไปจักรวรรดิที่1ค่าเงินไม่แพง ไม่เหมือนจักรวรรดิที่3นะ ดูดิอูเบอร์มา2ตัวเลยครับไม่ใช่อูเบอร์มาตัวเดียวแล้วก็ตำนานแร่มา1ตัวนะครับ เจ๊ก็แรงเกินนะเห็นไหม ฟันฉับ โอ้ยชนะสบายแบบนี้ ลืมไปว่ามันเป็นจักรวรรดิที่1 <laughs> มันก็เล่นง่ายอยู่แล้วแหละนะครับ คุมกันอ๋อกักกันซอมบี้ได้อะ ออกสิครับรออะไร ก็ไปอีกด่านหนึ่งนะ คลิปนี้ก็แค่มาสู้ซอมบี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันว่าเราจะไปดูที่ไหนดีอาจจะไปตำนานหรืออาจจะไปสู่อนาคต to the future ก็ได้นะครับก็ แล้วแต่นะแล้วแต่เรานี่แหละ มองโกเลีย ด่านที่2ในจักรวรรดิที่3ง่ายเลยแบบนี้ง่ายแน่ๆ คลิปนี้เล่นง่ายเนาะในคลิปหน้าว่ากันใหม่ <laughs> นะ ตบหลายๆที่น้อยนะ ป้อมจะแตกก่อนแล้วล่ะ เผลอๆแมว2ตัวของเราเนี่ยแมวโจรกับแมว บูตึงเนี่ย2ตัวก็จัดการเรียบแล้วครับ แมวกระทิงจัดการนะ เรียบร้อยชนะแน่นอนนะก็คลิปนี้ จบไว้ <laughs> ลืมไปไงว่าเก็บสมบัติครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็รอลุ้นกันนะทุกคนโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ